จัดรถหัวเดี่ยว four wheel เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหารถกระบะ 4x4 หัวเดี่ยว four wheel แต่งหล่อสไตล์ออฟโรดวันนี้ปั๊บจัดมาให้แล้วกับสาย Toyota Hilux Revo เครื่อง 2.8 ตัว Entry คันนี้ได้ปี 2021 เลขไมล์เพียง 50,000 กว่ากิโลเท่านั้น สภาพสวยของแต่งมูลค่าครึ่งแสนแต่งจัดเต็มมาให้ ไม่ว่าจะเป็นล้อออฟโรดนะคะยางปีใหม่ปี 2024 คิ้วล้อ บันไดด้านข้าง และกันชนหลังแต่งออฟโรด สภาพสวยตัวนี้ประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ เดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยหรือว่าศูนย์รวมรถตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ วันนี้แป๊บจัดรถที่ลูกค้าถามหา request กันมาเยอะมาก กับหัวเดี่ยว 4 wheel นะคะ ตัวนี้ได้รีโวเป็นเจ้าตลาดยอดขายดีด้วยตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2.8 ตัว Entry ปี 2021 ไมล์น้อยมากๆ และแต่งมาให้จัดเต็มมากๆ ใครที่อยากจะได้รถเข้าไร่เข้าสวนนะคะ หรือจะขี่บนถนนธรรมดานะคะ ได้หมดเลยตัวนี้นะคะ มี4x4 diff lock มาให้ด้วย และแต่งจัดเต็มสภาพสวยๆนะคะ พร้อมใช้งาน ตัวนี้ได้ตัวรถสีขาวสภาพสวยๆเลย เดี๋ยวตามมาชมสภาพรอบครอบคันกระถังภายนอกและภายใน ว่าจะสวยถูกอกถูกใจคุณลูกค้าคนใด ตัวนี้บอกก่อนเลยว่ามาพร้อมกับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ โปรรถอลังปังทุกคันลดสูงสุดมูลค่า 50,000 บาท ออกรถคันนี้รับส่วนลดไปอีก 5,000 บาท จองเพียง 999 บาท เดี๋ยวตามไปชมสภาพตัวรถกันเลยค่ะ และนี่ก็คือเจ้าสุดหล่อที่แป๊บจะพามาชมวันนี้เป็นใครไม่ได้เลย ต้องเป็นเจ้ารีโวหัวเดี่ยว 4x4 ของเราลูกค้าถามหากันมาเยอะ และเป็นเจ้าตลาดยอดขายดีติดอันดับมากๆเลยนะคะใครอยากได้รถเข้าไร่เข้าสวนมาจัดตัวนี้ไปได้เลยโคตรคุ้มน้องแป๊บแต่งจัดเต็มมาให้ของแต่งนะคะฟรีๆมูลค่าครึ่งแสนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กออฟโรดคิ้วล้อบันไดข้างและกันชนหลังแต่งออฟโรดตัวนี้ได้หน้าหล่อหน้าใหม่หน้าใหญ่โฉมหน้าหมูป่าตัวนี้เป็นโฉมหน้าป้ายแดงอยู่เลย ตัวนี้ได้กระจังหน้าสีดำมีโลโก้ของ Toyota เดิมๆมาจากโรงงานเลยสำหรับตัวรถนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวไฟหน้ากันก่อนเลย ตัวนี้ได้ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ไฟเลี้ยว ไฟต่างๆ ก็สามารถส่องสว่างได้ไกล สภาพพร้อมใช้งานกรอบไฟไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว กระจังหน้าใหญ่ ๆ มีช่องระบายความร้อนมาให้พร้อมตัวนี้นะคะ สวยหล่อแน่นอน ได้ตัวรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานด้วยค่ะ คุณลูกค้าขาตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยคุ้มปีใหม่ไม่น้อยจริงๆเดี๋ยวมาดูในส่วนของของตกแต่งกันบ้าง ตัวนี้นะแป๊บแต่งอะไรมาให้บ้าง ในส่วนของตัวล้ออย่างที่บอกเลย จัดธรรมดาไม่ให้แน่นอน ออกจากห้างป้ายแดง บอกเลยได้ล้อกระทะมาที่น้องแป๊บน้องแป๊บจัดให้ด้วยล้อแม็กหล่อๆ เป็นล้อแม็กออฟโรดนะคะ เป็นแม็กลายแฮมเมอร์สวยๆเลย ตัวนี้แม็กใหม่ ยางก็ใหม่เป็นยางออฟโรดนะคะ ตัวนี้ได้ยางปีใหม่ปี 2024 กันเลยจากคุณลูกค้าขานี่ สภาพสวยๆ ตัวนี้นะคะบอกก่อนว่า ดอกยางใหญ่และหนาร่องลึก นี่ได้ยาง 265 นะคะทับ 70 R16 เป็นตัวยางขอบ 16 นี่ดูก่อนสภาพตัวยางของเขานะคะ พร้อมลุยเข้าไร่เข้าสวนนะคะตัวนี้เอาอยู่แน่นอน ในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์ในส่วนของตัวคิ้วล้อน้องแป๊บก็จัดมาให้ทั้ง 4 ล้อเช่นเดียวกัน คิ้วล้อหรือว่าโป่งล้อตรงนี้สวยๆนะคะ ลูกค้าขาตรงนี้ตกแต่งมาให้ครบแล้ว มาดูในส่วนของตัวสภาพด้านข้างของตัวรถคันนี้ได้สีขาวเดิมโรงงานนะคะ ตัวรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ตัวเจอรับซื้อคืน 100%แน่นอน ตัวนี้มีการตรวจเช็คจากนี่เลย บริษัทชีเชอร์นะคะรถโดนใจมากกว่า 274 รายการ ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยนะว่ารถที่นี่โครงสร้างเดิมสภาพสวยไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ตัวนี้ตรวจผ่านได้ 5 ดาว ได้รถปีใหม่ แล้วก็สภาพสวยเลย การันตีได้เลยนะคะ มาดูด้านข้างกันบ้างตัวนี้ไฟเลี้ยวที่กระพุ้งแก้มนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.8 ตัว Entry ตัวโฉมใหม่ปีใหม่นะคะ กระจกมองข้างสีดำตัดกับสีตัวรถ เบ้ามือจับสีดำนะคะอ่ะมาดูในส่วนของของตกแต่งกันบ้างนะแป๊บปรุงแต่งอะไรมาให้อีก ในส่วนของ บันไดด้านข้างนะคะน้องแป๊บก็ปรุงแต่งมาให้ซ้ายขวามีมาให้เป็นเหล็กแข็งแรงเลยตัวนี้นะคะ นี่ใส่มาให้ทั้งสองฝั่งสวยๆกันไปเลย เดี๋ยวมาชมในส่วนของสภาพภายในกันนิดนึงสำหรับคันนี้นะคะ ตัวรถสวยเดิมนี่ดูตัวน็อตกันก่อนเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับขับเคลื่อน สีเดิมๆสวยๆสีขาว เดี๋ยวมาดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันบ้างเดี๋ยว นี่มาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันก่อนเลยนะคะคันนี้เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุด ให้เห็นว่ารถสภาพเดิมๆไม่ได้โดนข้างมาไม่ได้เก็บงานมานะคะ ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกลมสวยแบบนี้เลย ใครที่ต้องการรถสวยๆนะคะ มาจับตัวนี้ได้เลย มี SRS Airbag คู่หน้าตัวนี้นะคะ ในส่วนของตัว น็อตต่างๆ สวยเดิมโรงงานแผงประตูด้านข้างนะคะ ตรงนี้สีดำเป็นพลาสติกขึ้นรูปสวยๆเลย นี่หัวน็อตต่างๆ สวยเดิม เม็ดอาร์คให้เห็นแบบเด่นชัดตัวนี้ได้กระจกนะคะ มาจากศูนย์เลยนะคะของ Toyota กระจกด้านข้างนะคะ ตัวนี้สภาพสวยๆครบ เดี๋ยวมาดูฝั่งด้านกระบะกันบ้างตัวนี้นะคะ กระบะเดิมดูเม็ดอาร์คได้เลยนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุดไปจนถึงด้านหลังตัวนี้ อย่างที่น้องแป๊บบอกนะคะ ล้อของเราเราปรุงแต่งมาให้ทั้ง 4 ล้อสำหรับตัวนี้ได้ล้อแม็กแฮมเมอร์ยางปีใหม่ ดอกยางหนาปี 2024 เลย ยางปีใหม่ดอกยางหนาแบบนี้ เป็นยางออฟโรดให้มาทั้ง 4 ล้อ ตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาอาจจะเลอะนิดนึงนะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บทำความสะอาดให้ นี่สภาพสวยๆ คิ้วล้อก็อย่างที่บอกนะคะหล่อมากๆ นี่ภายในนะคะ สะอาดสะอ้านแน่นอนตัวนี้นะคะ บอกก่อนเลยว่าคุ้มแน่นอนใครได้คันนี้ไป ตัวนี้จะมาพร้อมกับ 4x4 diff lock มาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ของ Toyota Revo เขามีให้อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของ 4x4 diff lock มาชมในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ตัวนี้นะแป๊บ มีแม็กไลเนอร์มาให้ใหม่นะคะ ใส่มาให้นี่สภาพคือพร้อมใช้งานมาก ไม่มีร่องรอยนะคะ การขีดข่วนเลยสวยเดิม แทบจะไม่ได้ใช้งานสำหรับด้านหลัง มาดูในส่วนของนี่ด้านหลังของตัวรถนะคะ ตกแต่งอะไรมาให้อีกตัวนี้นะแป๊บตกแต่งมาด้วยกันชนด้านหลังแต่งออฟโรดมาให้สวยๆแบบนี้เลย เป็นเหล็กแข็งแรงทนทาน สภาพพร้อมใช้งานขึ้นลงได้สะดวกสบายแน่นอนตรงนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลัง ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็สามารถใช้งานได้ง่ายตัวนี้นะคะ ใช้งานได้อยู่ไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ กรอบไฟด้านหลังสวยกิ๊บนะคะ ฝั่งด้านซ้ายนี่ ไม่มีร่องรอยการแตกร้าวไฟสามารถใช้งานได้เพราะก่อนออกรถเรามีช่างชำนาญการนะคะ ตรวจเช็คในส่วนของตัวเบรกนะคะ พวกเครื่องมือต่างๆ เปลี่ยนถ่ายของเหลวมีมาให้ครบนะคะ ช่างเช็คมากกว่า 30 รายการ สำหรับฝากระโปรงด้านหลัง เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลย ตัวเปิดด้านหลังนะคะ ตัวล็อกด้านหลังตรงนี้ก็เปิดปิดได้ง่าย ตัวนี้สวยๆมาพร้อมกับนี่ โตโยต้านะคะ เป็นโครเมียมด้านหลัง ตัวอักษรต่างๆ ยังอยู่ครบตัวนี้ สภาพสวยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกด้านฝั่งข้างขวานะคะ ตัวนี้ก็สภาพเดิมๆ กรอบไฟสวยเดิมอยู่ครบไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ นี่สภาพสวยๆทั้งสองฝั่งอะเดี๋ยวแป๊บให้ดูในส่วนของตัวด้านล่างกันนิดนึง ตัวนี้นะคะ สภาพด้านล่างก็มีเลอะบ้างเล็กน้อยนะคะพอรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำความสะอาด ช่วงล่างของเขานี่บอกก่อนเลยว่าตัวนี้นะคะ ขึ้นเขาลงเนิน เอาอยู่แน่นอน หัวเดี่ยว 4 wheel เป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัวการขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ของเขาเนี่ย จริงจังเอาอยู่แน่นอนตัวนี้ล้อสแปร์ยางอะไหล่มีมาให้พร้อมนะโช้คต่างๆ สวยเดิมช่วงล่างกิ๊บมากๆ อาจมีรอยเลอะบ้างเดี๋ยวแป๊บทำความสะอาดให้ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็มีสติกเกอร์มาให้พร้อมซ้ายขวา 4x4 diff lock ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คฝั่งด้านขวาก็อย่างที่บอกนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุด ตัวรถไม่โดนมาอย่างแน่นอนลูกค้ามั่นใจได้เลย เราคัดรถสวยรถเดิมรถดีที่มีคุณภาพนะคะ ด้านหลังตรงนี้ สภาพสวยๆเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของสภาพภายใน ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูบันไดด้านใดบันไดด้านขวานะคะ ตรงนี้ก็เป็นบันไดตกแต่งมาให้ใหม่ขึ้นลงได้สะดวกสบายแข็งแรงทนทาน เดี๋ยวมาดูในส่วนของสภาพภายในกันก่อนเลยตัวนี้ ฝั่งประตูนะคะ ฝั่งคนขับก็สภาพสวยๆ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายมาให้เห็นแบบเด่นชัด กระจกมองข้างออกจากศูนย์โตโยต้า แผงประตูด้านข้างตรงนี้นะก็เป็นพลาสติกขึ้นรูป กระจกปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าสวยเดิม ตัวนี้มีช่องวางแก้วมาให้พร้อม ตัวน็อตต่างๆนะคะ สวยเดิมแน่นอน เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันก่อนเลยนะจ๊ะ ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยแบบเรียงรายทุกจุดลูกค้าสามารถดูได้เลย อาจจะมีรอยฝุ่นบ้างนะคะ แต่ไม่มีการเก็บงานเก็บสีในส่วนของ ด้านข้างมานะจ๊ะ นี่สวยๆกิ๊บๆเลย นี่มีมอกอให้ด้วยตรงนี้นะคะประแจแม่แรงด้านหลังนะคะ นี่ก็มีมาให้ ตัวนี้คุมโทนภายในด้วยโทนสีดำตัวนี้นะคะ นี่สภาพสะอาดสะอ้านมากๆเลย ขอบอกได้ตัวนี้ไป เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำออกแบบมากว้างนะคะ ตัวนี้ 60-40 ออกแบบมากว้างมากๆเลย สภาพฝ้าเพดานด้านบน สวยกิ๊บเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเลขไมล์ตัวนี้จะได้กุญแจรีโมทมาให้แล้ว เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันก่อน เลขไมล์คันนี้ก็หลักหมื่นอย่างที่แป๊บบอกนะ51,000 กว่ากิโลเท่านั้น สภาพสวยๆเลย ระบบต่างๆใช้งานได้แบบปกติ ตัวนี้ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้ได้พวงมาลัยมี SRS Airbag คู่หน้า สภาพสวยๆเลย ตัวนี้ที่ปัดน้ำฝน ไฟเลี้ยวต่างๆนะคะ ใช้งานได้แบบปกติ เช่นเดียวกันไมล์น้อยไมล์50,000หน้าจอระบบทัชสกรีน ระบบสัมผัสสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay ได้หมดเลยลูกค้าขาตัวนี้ใช้งานได้แบบ เยอะมาก เดี๋ยวมาดูเถิบลงมาด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันระบบแอร์นะคะ ปรับได้เลย อยากได้เย็นแค่ไหนเอาอยู่แน่นอนแป๊บทดลองขับมาแล้วแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ตัวนี้ปรับแบบอนาล็อกเถิบลงมาด้านล่างตัวนี้4x4 4 wheel นะคะ4x4 ก็จะมีปุ่มปรับอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ข้างๆพวงมาลัยเถิบลงมาด้านล่าง ก็สามารถใช้งานได้เลย อยากขี่แบบถนนทุรกันดารถนนทรายถนนลื่นตัวนี้ S2 S4 L4 นะคะ สามารถปรับได้เลย ด้านล่างเถิบลงมาอีกก็จะเป็น 4x4 diff lock นะคะ มีมาให้พร้อมตัวนี้ มีช่องใส่ของด้านหน้ามาให้ด้วย ตัวนี้เป็นเกียร์ manual 6 speed นะจ๊ะ นี่เบรกมืออะไรใช้งานได้ เข็มขัดนิรภัยด้านหน้ามีมาให้ครบ มีช่องเก็บของด้านหน้านะคะ คู่มือต่างๆนะคะ ก็มีมาให้ครบนะคะ ยังอยู่ครบ อ่ะ เดี๋ยวในส่วนของตัวด้านบนกันก่อนเลย กระจกต่างๆ ม่านบังแดดด้านหน้ามีมาให้ ไฟต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกตินะจ๊ะตัวนี้ มีในส่วนของช่องใส่แว่นมาให้เรียบร้อย ช่องแอร์ต่างๆ อยู่ครบนะคะนี่ เดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันก่อนเลยสำหรับตัวนี้ ได้เครื่อง 2008 สภาพสวยๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ดูรถต้องดูเครื่องยนต์ ว่าสวยแค่ไหนต้องมาดูเครื่องยนต์นะคะ นี่สภาพอีกฝั่งหนึ่งก็อย่างที่บอกก่อนไปดูเครื่องยนต์ สภาพด้านหน้าตัวรถนะคะ ไฟต่างๆ สวยเดิม ล้อทั้ง 4 ล้อก็อย่างที่บอกเป็นล้อแม็กแฮมเมอร์ สวยๆ ยางออฟโรด ยางปีใหม่ ดอกยางหนาล่องลึก พร้อมลุยเข้าไร่เข้าสวนถนนทุรกันดารนี่จัดได้หมดเลย ตัวนี้เอาอยู่มากๆ พร้อมลุยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กแฮมเมอร์ยางออฟโรดขอบ 16 นะคะ ตัวนี้ก็ได้ยางที่น้องแป๊บบอกนะคะ 265/70 R16 สวยๆ กิ๊บๆ คิ้วล้อทั้งหมด 4 ล้อ กระจกหน้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นกระจกจากศูนย์โตโยต้ามาเลย เดี๋ยวแวบมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันเลยจากคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างเลยจากคุณลูกค้าค่ะ ดูรถต้องดูเครื่องยนต์นะคะ นี่สภาพห้องเครื่องก็อย่างที่บอกไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเครื่องเดิมนะคะ ตัวนี้ เครื่อง 2008 เครื่องยนต์ดีเซล ตัวนี้ สภาพสวยๆเลย นี่แป๊บให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะคะคานหน้าเดิม เม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาให้เห็นกันแบบเด่นชัดตัว R ตัว L นะคะ เม็ดอาร์คแต้มสีมีมาให้เห็น ก่อนออกรถเราเช็คในส่วนของแบตเตอรี่มาให้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วย เดือนนี้ก็จัดโปรถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้ด้วยนะคะ 2 ครั้ง 20,000 กิโล ลูกค้าสามารถตรวจสอบแผ่นเพจได้เลยว่ารถสวยเดิมนะคะ เป็นรถปีไหนตัวนี้เป็นปี 2021 นะคะ นี่ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดเลย นี่เม็ดอาร์คไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยว มีแผงกันความร้อนมาให้พร้อม มีตาปั๊มจากศูนย์มาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้หัวน็อตเดิม จากโรงงานกันไปเลยจ้า ใครอยากได้คันนี้นะรีโวนานทีจะมีเข้ามา มาจัดตัวนี้ได้เลย สภาพสวยโคตรคุ้มเครื่อง 2008 นะคะ ตัวนี้ รหัสตัวเครื่องนะคะ 1GD FTV นะคะ ตัวนี้ปี 2021 สภาพสวยงามมาก เดี๋ยวแป๊บจะมาบอกในส่วนของตัวรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆ กันให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo นะคะที่แป๊บพามาชมวันนี้ทั้งสภาพภายนอกและภายในวันนี้ถูกอกถูกใจคุณลูกค้าคนใด บอกได้เลยรีบจับจองมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันก่อนใครๆแน่นอนเลยนะคะ ตอนนี้แป๊บจัดโปรโมชั่นมาให้สำหรับเดือนนี้ลดอลังปังทุกคันลดสูงสุดมูลค่า 50,000 บาทจัดโปรมาให้และคันนี้นะคะ ได้รถสภาพสวยจองเริ่มต้นเพียง 999 บาทเท่านั้น รับส่วนลดทันทีไปอีก 5,000 บาท ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโล มาพร้อมกับบัตร HRT Family Card มีมาให้พร้อม ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 2.89%เท่านั้นขับฟรียาวๆไปอีก 90 วันสำหรับใครที่สนใจ คันนี้เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคโปรโมชั่นให้กันอีกครั้งสำหรับใครที่ต้องการหัวเดี่ยว 4x4 พร้อมเข้าไร่เข้าสวน ตัวนี้นะคะเป็นในส่วนของรถ Toyota Hilux Revo Single Cab เครื่อง 2.8 ตัว Entry ได้ปีใหม่ปี 2021 เลขไมล์เพียง 50,000 เท่านั้นได้สีขาวเดิมๆ สวยๆ น้องแป๊บจัดเต็มแต่งเต็มมาให้สายลุยแต่งออฟโรดของแต่งมูลค่าครึ่งแสนก็อย่างที่บอกนะคะ มีทั้งล้อแม็กออฟโรดคิ้วล้อ บันไดข้างและกันชนหลังแต่งออฟโรดสภาพสวยๆ เกียร์แมนนวล 6 สปีดสภาพพร้อมใช้งาน ใครที่สนใจคันนี้แป๊บขายอยู่ในราคา 589,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะขับฟรีไปอีก 90 วันผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 10,000 บาทเท่านั้น ใครที่สนใจออกรถวันนี้แป๊บจัดโปรโมชั่นมาให้อีกเพียบ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หาน้าแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ 0611786999 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ถูกอกถูกใจคันนี้ฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องแป๊บไว้ด้วยนะคะ สนใจรถมือสองสภาพสวยนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยมาจัดที่นี่ได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สนใจคลิปนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามหาน้องแป๊บมาได้เลย อยากได้รถเข้าไร่เข้าสวยคันนี้รีบจับจองมาเลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวย บ๊ายบาย